สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนท ภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน ตลอดเดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 ชาวลัคนาราศีมิถุนมีดาวประจำตัวคือดาวพุธนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนใฝ่หาความรู้มองการไกล เป็นนักคิดนักเขียน ช่างพูด ช่างเจรจา มีความสามารถในการคิดพูดอ่านเขียน ตามหลักนักปราชญ์ที่เรียกว่าสุจิปุริ มีความสามารถในการปฏิบัติ มีปฏิภาณไหวพริบ ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ มีความสามารถในการติดต่อสื่อสาร รู้จักให้กำลังใจ พูดในสิ่งที่ดีที่สามารถทำให้รู้สึกดีได้ครับ การงานของชาวลัคนาราศีมิถุน ตลอดเดือนมกราคม ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวพฤหัสบดี จรเป็นนิจอยู่ภพมรณะ อยู่ในช่วงกำลังรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกำลังมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน เปลี่ยนตำแหน่งย้ายบริษัท ตั้งสติทบทวนให้ดีๆนะครับ ขอให้โชคดีครับ การเงินของชาวลัคนาราศีมิถุน ตลอดเดือนมกราคม เป็นช่วงเวลาที่ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีๆ จะใช้จะจ่ายอะไรก็พิจารณาให้ดีในช่วงเวลานี้นะครับ และจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ไม่ยากครับ ความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน ตลอดเดือนมกราคม ดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ดาวพฤหัสบดี จรเป็นนิจอยู่ภพมรณะ เป็นช่วงเวลาที่ความรักไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันด้วยความเข้าใจนะครับ ใช้สติบวกเหตุผลแล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้น สุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุน ตลอดเดือนมกราคม ระวังโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับ ดูแลสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอ มีอะไรผิดปกติรีบไปพบแพทย์ โรคที่ต้องระวัง คือโรคเกี่ยวข้องกับกระดูกและฟัน รวมถึงโรคผิวหนัง ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ การงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นอย่างไร รู้ก่อนเตรียมตัวก่อนเพื่อวางแผนชีวิตและดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลครับ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมสำหรับแต่ละราศีอาจจะไม่ตรงกับบางคน เพราะแต่ละคนจะมีพื้นดวงเดิมที่ต่างกัน และตำแหน่งของดาวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จึงจำเป็นต้องผูกดวงวางลัคนา ผู้ที่อยากรู้แบบละเอียด และเป็นดวงของตัวเองจริงๆ สามารถแอดไลน์แอดมาดูดวงกับผมได้ครับ จองคิวตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมดูดวงให้ฟรีแบบเจาะลึก 360 องศา ถามคำถามได้ไม่จำกัดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งและฝากกดไลค์ Facebook ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่า unfriend นะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ในกรณีที่ต้องการดูดวงเพิ่มเติมครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ